แซบสถานซวง เปิดโปงความลับที่ใครๆก็อยากรู้ โอ้ย แม่คุณเอ๋ย เตรียมตัวตั้งสติให้มั่น เพราะเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้มันแซบยิ่งกว่าพริก10 เม็ด ใครที่ชอบเผือกชอบสืบชอบส่องต้องห้ามพลาดเด็ดขาด วันนี้เราจะมาขุดคุยแฉเบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องราวที่ใครๆก็อยากรู้ แต่ไม่มีใครกล้าพูด รับรองว่าฟังจบแล้วต้องร้อง ว้าว แน่นอน เริ่มต้นจากข่าวลือข่าวซุบซิบที่กระพือไปทั่วหมู่บ้าน ใครๆก็พูดถึงแต่ไม่มีใครกล้าฟันธง มันคือเรื่องอะไรกันนะ เรื่องมันเกี่ยวกับจะบอกเลยดีไหมนะ เอาเป็นว่าไปให้ก่อนนิดนึงมันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ความรักและความลับที่ถูกซ่อนไว้ เราไม่รอช้ารีบลงพื้นที่ไปสืบเสาะหาข้อมูลจากชาวบ้านร้านตลาด ใครที่รู้เรื่องใครที่เห็นเหตุการณ์เราจับมาสัมภาษณ์หมด ป้าข้างบ้านบอกว่า เห็นแวบๆตอนกลางคืนมีรถแปลกๆมาจอดหน้าบ้าน ลุงหน้าปากซอยก็เสริมว่าได้ยินเสียงทะเลาะกันดังลั่น แต่แค่คำบอกเล่ามันยังไม่พอ เราต้องมีหลักฐาน เราเลยลงทุนลงแรงตามสืบตามส่องจนได้หลักฐานเด็ดมา ภาพถ่ายลับ ข้อความแชทหลุด คลิปเสียงปริศนา ทุกอย่างถูกรวบรวมไว้หมดแล้ว เตรียมตัวรับชมกันได้เลย และแล้วก็ได้เวลาที่เราจะเปิดโปงความจริง เรื่องราวทั้งหมดที่ถูกซ่อนไว้จะถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคน เตรียมตัวช็อก เตรียมตัวอึ้ง เพราะความจริงมันอาจจะไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด บางทีมันอาจจะร้ายแรงกว่าที่เราคาดไว้ เมื่อความจริงถูกเปิดเผยสิ่งที่ตามมาคือผลกระทบ ผลกระทบต่อคนรอบข้างผลกระทบต่อความสัมพันธ์และผลกระทบต่อชีวิต เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าความลับไม่มีในโลก และทุกการกระทำย่อมมีผลตามมาเสมอ เรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ แต่รับรองว่าเรื่องนี้จะเป็นที่พูดถึงไปอีกนาน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวแซ่บๆที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้ถึงหน้าจอ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้น เราจะพาคุณไปเจาะลึกเบื้องหลัง ไปดูว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องราวทั้งหมด อะไรคือแรงจูงใจ ใครคือผู้บงการ และใครคือเหยื่อ ทุกคำถามจะได้รับคำตอบ นอกจากนี้เรายังมีทฤษฎีสมคบคิด ทฤษฎีที่อาจจะทำให้คุณต้องคิดใหม่ ทฤษฎีที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาล บางทีเรื่องราวที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมด บางทีมันอาจจะมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้น ก่อนที่จะเชื่อทุกอย่างที่เราพูดเราขอเตือนให้คุณใช้วิจารณญาณ อย่าเพิ่งด่วนตัดสิน อย่าเพิ่งปักใจเชื่อ เพราะทุกอย่างที่เรานำเสนอเป็นเพียงมุมมองหนึ่งเท่านั้น คุณต้องพิจารณาด้วยตัวเองว่าอะไรคือความจริง สุดท้ายนี้เราอยากจะฝากข้อคิดจากเรื่องราว เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่าชีวิตมันไม่แน่นอน อะไรก็เกิดขึ้นได้ ดังนั้นจงใช้ชีวิตอย่างมีสติ จงระมัดระวัง และจงอย่าประมาท เพราะความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล แต่ถึงแม้ว่าเรื่องราวจะจบลงแล้ว แต่ก็ยังมีคำถามที่ยังค้างคาใจ คำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้ คำถามที่ว่าอะไรคือความสุขที่แท้จริง และเราจะใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุข เราอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนแสดงความคิดเห็น ร่วมกันวิเคราะห์ร่วมกันถกเถียงและร่วมกันหาคำตอบ เพราะความคิดเห็นของทุกคนมีค่า และอาจจะช่วยให้เราเข้าใจเรื่องราวได้ดียิ่งขึ้น และอย่าลืมติดตามตอนต่อไป เพราะเรายังมีเรื่องราวแซ่บๆอีกมากมายที่จะนำมาเสิร์ฟให้ถึงหน้าจอ รับรองว่าตอนต่อไปจะแซ่บยิ่งกว่าเดิม จะเข้มข้นยิ่งกว่าเดิม และจะทำให้คุณต้องร้อง ว้าว อีกครั้ง สุดท้ายนี้เราขอขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณที่ให้การสนับสนุน และขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอด เราสัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น และจะนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจและมีประโยชน์ต่อไป แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย